อันนี้หน่อยดีกว่าเว้ย ก็วันนี้จะมาดันแรงนะครับ รับของก่อนแป๊บ ก็นี่ ผมก็ใกล้จะขึ้นไดนามอนนะครับ
Kindness and restraint.
เมื่อกี้มันก็ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้อะ
Turbulence and desire.
อุ้ยไอ้เหี้ยเหลืออีกดาวเดียว ทุกคนพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว กดไลค์
Kindness and restraint.
กดติดตาม ถ้าพร้อมจะไปดูแล้ว
Kindness and restraint.
ไปดู
Turbulence and desire.
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
อ่ามาแล้ว เข้าเกมเลย ก็เดี๋ยวจะเล่นแบบ กากๆโอเคไหมทุกคน เล่นแบบกากๆเลย เดี๋ยวหาประตูวาร์ปก่อนนะคะ ประตู วาร์ป
Havoc shall run free and stir the world into chaos!
เสียงใครรถโคตรตึงอะเออ คนมาเยอะเพราะว่าเขาอยากอันนี้ไง เข้าประตูวาร์ปนะครับ มันไม่ใช่อะไรหรอก คนอยากเข้าประตูวาร์ปครับ อืม ถ้ามันเป็นประตูวาร์ปหลอกอะ เซ็งเป็ด แล้วเราก็ตายกันหมดนะครับ เลย อ่า ดาวหนึ่งโคตรตึง อันนี้ที่ไม่ได้ลงคลิปนานเพราะว่า ขี้เกียจนะครับ ไม่ได้ขี้เกียจขี้เกียจลงคลิป ไม่เคย อ้าวตาย แล้วเดียวได้เก้าร้อยแล้วอ่ะทุกคน มันจะเอาผมอย่างเดียวเลย โอ้ยโอ้ยปอ อ๋อ โอ้โปโป เว้ย กูไปแล้วเว้ย โอ้ต้องเดินแบบบอทแล้วเดินบอทแล้วทุกคน อืมก็แบบ เวลาถ่ายคลิปมันก็แบบยากนะ ใครคิดว่าถ่ายคลิปยากนะก็กดไลค์มา เราก็จะ ปืนนี่เลย ขี้เกียจเล่นยากๆครับเอาเล่นง่ายๆพอ เออก็พรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์แล้ว โอเค ลงซานตาลินู มาดิ ลงอินเดีย เอ้ย ยู เอ็ม พี ได้อยู่นะได้อยู่นะ ตรงนู้นมีคนต่อยกัน เอาเรื่อง ตกใจหมดเลย อุ้ยอุ้ยใครอะโอ้ แล้วโดนไงโดนผู้สาวไง โดนลบสิบสี่ ถ่ายคลิปมันจะกระตุกกระตุกอ่ะแล้วผมก็ตื่นเต้นไง งั้นครั้งนี้ไม่ตื่นเต้นละ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก หยอกหยอกครับหยอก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  เปลี่ยน skill แล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น
Kindness and restraint, turbulence and desire.
มาจากเกาะแล้วเอาเป็น
These are never-ending battles within me.
จำได้ว่าตัวไหนวะ อ๋อ I just know it now อืม ตัวนี้กัน พร้อมแล้ว อ่ะทุกคนดูนะ ชุดผู้ชายนะ นี่นะ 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 ใครคิดว่าเหมือนกันหมดก็ กดไลค์มา ผมว่าไม่เหมือนทุกคน เปิดหน้าได้หรอ เปิดหน้าได้แต่ไม่อยากเปิด เปิดจะตาย แค่นี้พอแค่นี้พอ อุ้ย ใครพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์เลย โอเคถ้าพร้อมแล้วใช่ไหม ไป ไปลุยกันเลย เดี๋ยว โอเค เอ๊ลงไหนดีวะ ผมว่าผมลงอันนี้ดีกว่า นี่ กดไม่ทันเล
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
ย
สู้อย่างมีสไตล์
เอีย เอาที่มีประตูอัพ เอาตรงนี้ โอเค เดี๋ยวตัดตอนลงแล้วกัน โอเค โอเค ตัดแล้ว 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 เพิ่งลงเมื่อกี้เนี่ย โอเค ถึงแล้ว ได้เวลาฮีโร่ ใครอยากให้ซีหนึ่งก็ กดไลค์มาถ้าคลิปนี้ถึง หนึ่งร้อยไลค์ผมอันนี้เลย ให้อันนี้เลย อะไรวะ ซีหนึ่งให้ รัดคิวกู ว้า โทษทีที่ไม่เปิดนะให้ คอมเมนต์นะ ชอบมีพวกมันด่า โอ้ยไอคนชอบด่ามันจะแบบ ผมไม่ชอบเลย ไอพวกชอบด่าผมไม่ชอบอะ อุ้ยปอ เฮ้ย จอมอยู่เด้ แต่ละมือแต่ละวัน แปลว่าอะไรทุกคนรู้ปะ เห็นเพื่อนที่โรงเรียนมาพูดอะทุกคน ก็เลยพูดตามจอมอยู่เด้ แต่ละมือแต่ละวัน หมด ไปไปไปทุกคน รู้ว่าทำไมผมถึงปรับอย่างนี้ ตามใจชอบครับ ห้ากูพูดไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละไอ้เหี้ย พูดไปแบบพูดแบบโง่ๆพูดโง่ๆ เล่นโง่ๆทอดโง่ๆ เล่นโง่ๆทอดโง่ๆ เกมดีมีคุณภาพ ไอ้เหี้ย เฮ้ย ไม่ตาย โอ้ โป ว้าว เฮ้ย เดี๋ยวไว้ถ่ายมาลง โอเคไหมทุกคน ไม่เอ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้แบบถ้าบูย่าเดี๋ยวถ่ายมาลงนะครับทุกคน วันนี้ก็กราบขอบคุณครับ